สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกเบิดทุกท่านเด้อครับเด้อ มาแล้วครับ มาแล้ว พ่อใหญ่สายมาแล้วครับ คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่สายกะอยู่นำฮั้วนำสวนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สายกะตัดปาล์มไปขายอีกแล้วพี่น้องเด้อ เล็กๆ น้อยๆ กับพ่อใหญ่สายครับเด้อ ก่อนเบิ่งการตัดปาล์มหรือการเบิ่งบรรยากาศภายในสวนปาล์มเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากพี่น้องด้วยครับเด้อ กดติดตามพ่อใหญ่สายได้ครับ จะได้มีการแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อต่อไปก็จะได้มีคลิปดีๆ มีสาระนำฮั้วนำสวนเกษตรกรนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับ พี่น้องผู้บ่เคยเห็นบ่เคยเฮ็ดก็มีนะพี่น้องเนาะ เชิญชมเลยครับเด้อ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศพ่อใหญ่สายก็คือเก่านั่นแหละครับ นี่ พ่อใหญ่สายก็ตัดปาล์มครับ ตัดปาล์มก็เล็กๆ น้อยๆ ครับ บ่มีหยังดอก พ่อใหญ่สายก็ได้มาตัดปาล์มมาแนะนำพี่น้อง คันผู้ใดอยากปลูกอยากฝังอยากเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนอยากเฮ็ดสวนปาล์มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง ก็ได้ตัดทุก 7 มื้อหรือ 10 มื้อครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ปาล์มพ่อใหญ่สายครับ เป็นเบิดทุกต้นเด้อพี่น้อง นี่ นี่ ปลูกต้นพร้าวแซมอีกต่างหากพี่น้องนี่ครับ ปลูกต้นพร้าวได้ครับพี่น้อง นี่ต้นพร้าวแซมได้ครับ ปนได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ นี่ครับ ก็ใหญ่แล้วครับ นี่พร้าวมันเป็นตระกูลเดียวกันกับอันปาล์มเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายพาชมบรรยากาศก่อนเด้อพี่น้องเด้อ การตัดปาล์มหรือชมสวนปาล์มสวนบักพร้าวครับพี่น้อง บักพร้าวก็บ่หลายดอก 30-40 ต้นครับพี่น้องเนาะ คันมันเป็นหมากเบิดให้ก็ โอ้ บักพร้าวก็ 40 ต้นอยู่ครับพี่น้อง ปนกันเป็นแถวอยู่นะครับพี่น้องนี่ นี่ครับเด้ ปลูกเป็นแถวอยู่ครับพี่น้องนะ พร้าวมันเป็นพืชผลพืชตระกูลเดียวกันกับปาล์มเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับพี่น้องนี่พร้าวใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่พร้าวก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าปาล์มเนี่ยเขาปลูกช่วงมัน 8 เมตร 9 เมตรอยู่แล้วพี่น้องเนาะ เห็นเด้ บักพร้าวครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง พร้าวใหญ่แล้วครับพี่น้อง พร้าวนี่ก็ได้ 3 ปีปลายครับพี่น้อง 3 ปีกว่าๆ เลยครับพี่น้อง ปาล์มได้ 4 ปีเศษๆ ครับ 4 ปี เดือนพฤษภาครับพี่น้องนี่ พร้าวปลูกทีหลังครับพี่น้องนี่ พร้าวก็ได้ 3 ปีปลายครับพี่น้องนี่ ผลครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายบ่มีแนวอิหยังมาเว้าให้ฟังมาพาให้เบิ่งแล้วพี่น้องเนาะ คนฮั้วคนสวนเกษตรกรเด้อครับพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายก็ตัดมาแล้วมาได้แล้วครับพี่น้องเด้อ รอแค่แลกองไว้เป็นนำต้น หลับแซงสองแซงครับพี่น้อง เพราะว่า เฮาตัดทุก 7 มื้อ 8 มื้อครับพี่น้อง ก็เป็นรายได้ของเฮานะพี่น้องเนาะ ก็ส่ำเงินผู้สูงอายุแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็ได้อยู่ เมื่อวานนี่ก็ไปเที่ยวหนึ่ง แล้วก็เอาใส่ซาเล้งไปได้ 300 โลครับพี่น้อง วันนี้พ่อใหญ่สายก็มาตัดอีกนะครับ แล้วก็หาบไปใส่รถซาเล้ง แล้วก็เอาไปขายครับพี่น้อง นี่ครับ ปาล์มพ่อใหญ่สายเป็นหมากเบิดทุกต้นครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ชมพี่น้อง ชม นี่ครับ เป็นครับพี่น้อง เป็นหมากเบิดทุกต้นครับพี่น้อง เป็นหมาก อันนี้ก็บ่มีหยังดอก พาพี่น้องชมเด้อครับเด้อ คันผู้ใดคิดอยากปลูกปาล์มปลูกเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคันก็ขอให้เป็นดินที่ลุ่ม ที่ลุ่มที่ต่ำพี่น้อง เป็นน้ำซับน้ำซ้ำแฮงดีเด้อพี่น้องเด้อ เฮามาเอารถแมคโครมาจกร่อง ปาล์มนี่มันมักซุ่มครับ แต่มันบ่มักแฉะครับพี่น้อง มันบ่มักแฉะ คันดินเป็นน้ำแฉะแฉะ เป็นน้ำซ้ำหั่นเลย ปลูกเลยก็บ่ได้ครับพี่น้อง ต้องยกคูยกร่องให้มันเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการครับพี่น้อง นั่นก็เป็นยังเริ่มเบิ่งเป็นหมากครับพี่น้อง เป็นหมากเป็นดอกแซมมาอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ดอกครับพี่น้อง นี่ดอกมันครับ นี่ดอกครับ นี่ดอกปาล์มครับ มันก็แซมมาครับพี่น้อง นี่ซุมพ่อใหญ่สายตัดครับพี่น้อง นี่เบิ่งเนี่ยครับพี่น้องเด้อ เป็นตาสะออนพี่น้อง แต่ว่าดินก็ขอให้เป็นที่ลุ่ม น้ำถึง พยายาม บ้านเฮามันบ่คือดิ ปากใต้เด้พี่น้องเนาะ บ้านเพิ่นฝน 8 แดด 4 เด้ครับพี่น้อง บ้านเฮามันฝน 4 แดด 8 ครับ ฝน 3 แดด 8 ครับพี่น้อง มันก็บ่คือบ้านเพิ่นกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องบำรุงใส่น้ำ น้ำนี่อย่าขาดครับพี่น้อง คันปุ๋ยเฮาให้ตั้งแต่หน้าฝนแล้ว หน้าแล้งบ่มีน้ำใส่ มันก็บ่มีประโยชน์ครับพี่น้อง มันบ่ได้กินเด้ อันนี้พ่อใหญ่สายเฮ็ดท่อ ใส่ท่อ PVC ต่อน้ำมาจากสระครับพี่น้อง นี่เด้อครับพี่น้อง นี่ใส่ทุกต้นนี่ครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายก็ต้นตัดอันมาแล้วครับเนี่ย ตัดเตรียมไว้ได้แล้วครับพี่น้อง เบิ่งต้นปาล์มนี่ ต้นฐานมันใหญ่ครับพี่น้อง นี่ฐานใหญ่ครับพี่น้อง ฐานใหญ่ หมากดกครับพี่น้อง คันพี่คันน้อง คันผู้ใดอยากปลูกอยากฝังหั้น คันเบื่องานประจำ เบื่อกรุงเทพฯกรุงไทย ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ มาปลูกของเฮาเฮ็ดเองขายเองก็ถือว่าไปขายตามร้านเพิ่นรับซื้อนะครับพี่น้อง เฮาก็แก่ไปขาย ได้เท่าใดก็เป็นของเฮาพี่น้อง นั่นล่ะครับ พ่อใหญ่สายก็บ่มีหยังดอก ก็เล็กๆน้อยๆ ล่ะครับ นี่แหละครับพี่น้อง คนฮั้วคนสวนเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีแนวอันใดเด้อครับเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นำสวน เกษตรกรตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกเองครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง การตัดก็ได้พี่น้อง ทีละ ต้องใช้แรงครับ ใช้เสียมครับพี่น้อง ใช้เสียมมันนี่แบบนี้นะครับ เสียมพี่น้องนี่ เสียม เสียมสับปาล์มครับ เสียมสับ ถ้ามันสูงแล้วพ่อใหญ่สายก็ ถ้ามันสูงไปพ่อใหญ่สายก็สิซื้ออันแนวแบบเครื่องพายอยู่พี่น้อง เครื่องตัดอยู่พี่น้องเด้อ ซื้ออยู่หรอกครับพี่น้อง ซื้อมาอันเดียวมันก็ค่อยเฮ็ด ทุนแรงนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ การตัดก็ได้ หาจังหวะหาลายมาครับนี่ครับพี่น้องนี่เด้ มันเป็นเหง้า เป็นขวดมันครับพี่น้องนี่ ขวดมัน เฮาก็สับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เฮาขัดแบบนี้ขาดแล้วก็จิ้งหาเหลี่ยมหามันครับพี่น้องเด้ พี่น้อง ปุ๊บเด้ ได้ละเด้ อันนี้กาบมันเฮาก็ตัดออกไปพี่น้อง ตัดออกไป ซ่อม เขาเอิ้นซ่อมไปนำพี่น้อง ซ่อมไปนำ แต่งกิ่งไปนำครับพี่น้อง แต่งกิ่ง ก็ยังบ่เหลือบ่ากว่าแรงดอกพี่น้อง พอเฮ็ดได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ได้ออกกำลังกายซุมื้อเลยพี่น้อง เฮ็ดนำฮั้วนำสวน วิถีชีวิตเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้อง หน่วยมันสุกพี่น้องเด้ ได้นี่ 5 โลพี่น้อง นี่ 5 โล 6 โลพี่น้องเด้ พี่น้องเด้ นี่ครับ แดงๆ สิละครับ ช่วงนี้ก็ราคาก็อยู่อีสานเฮา ปาล์มอีสาน ปาล์มหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ 6 บาทกว่าอยู่ครับพี่น้อง 6 บาท 30 ก็คันอยู่ปากใต้ คันอยู่บ้านเพิ่นมีหลายๆ ครับ แพงๆ กว่านี้แหละครับ เพราะว่ามันมีตลาด มีโรงงานหลายเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นก็ไปส่งลงปากใต้ ลงภาคกลางคือเก่าครับพี่น้อง ปาล์มหนองคายเพิ่นก็ลงพุ้นคือเก่าครับพี่น้อง นั่นล่ะครับ ฝากพี่ฝากน้อง คันผู้ใดอยากปลูกอยากฝังปลูกเลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกคันบ่ได้มากเรื่องหรอกครับพี่น้อง การปลูกปาล์มก็บ่ต้องได้ไปพิถีพิถันอีหยังมากมายครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูกกลนลงดินพอประมาณนะครับ 30-40 เซนนี่พี่น้อง ก็เอาต้นปาล์มลงเลยครับพี่น้อง บ่จำเป็นก็บ่ต้องรองพื้นก็ได้ครับพี่น้อง คันมีเอารองพื้นก็เอาชีวภาพครับ ปุ๋ยอันอินทรีย์นะครับพี่น้อง มารองพื้นจักต้นละกำละกำละกำครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง พ่อใหญ่สายก็ค่อยมาบำรุงเอาทีหลังครับพี่น้องเด้ เป็นหมากเบิดทุกต้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับเด้อ บ่ได้มากเรื่องคือบางคนบางเพิ่นว่าปลูกได้เอาสแตน เอาตะข่ายเอาหยังมาครอบกันหนูกันหนูครับพี่น้อง มันบ่จำเป็นดอกพี่น้อง ปลูกง่ายๆครับพี่น้อง ปลูกปาล์มปลูกง่ายครับ บ่ได้ปลูกยากครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายก็ว่ามันสิบ่เป็นหมากทีแรกอะ ย่านมันบ่เป็นหมากว่าซั่นเพิ่นว่า พ่อใหญ่สายก็เลยลองปลูกลองเบิ่ง ก็ได้ขายตั้งแต่อายุ 2 ปี 6 เดือนครับพี่น้อง ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้อง ถึงเฮาจะบ่มีหลาย เฮาก็มีหน่อย เฮาก็ถือว่าเป็นเงินได้ขายทุกอาทิตย์ครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับผม